สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตานะคะ วันนี้น้องเตงจะพาทุกคนมาดูความน่ารักของแม่คูณแล้วก็พ่อสมศักดิ์กันค่ะว่าน่ารักมากแค่ไหน
ฮัลโหลโอ้ยแบบ คือฮักกันแท้ซองเทานี่นะ บอก
นอนโทรหาลูกเลย
ป้าทุกคนเบิ่งเอาเด้อความว่าน หมดใต้ตอบ
So sweet จ้า
ว่า พ่อนอนเดี๋ยวพ่อมันก็ไปนอนนะ
อีพ่อจะไปนอนนาวะ
How are Thai
ว่า
How are
ไปพ่อกับลูกซอยยังลงกันอยู่
ไทเกอร์เด้กินข้าวแรงแล้ววะ
ไอ้เกอร์กินข้าวแรงแล้วบ่
ผมรักคุณ I think I
กิน ขนมกิน แล้วนะ
ป้าทุกคนเบิ่งก็บ่ได้อีพ่ออีแม่เฮา
told you for all this ผมรักคุณ Yeah ผมคิด
อยากออกดีเออแม่ราคายางเท่าเดิมไหมเดี๋ยวนี้
ผมรักคุณ
ราคายางลงมา17,500
17อู้ลงง่ายแท้
I miss you is
เออมื้อนั้น 19 500
ฉันคิดถึงคุณ
อืม กินข้าวแรงกันมันเด้อ
ฉันคิดถึงคุณ
นึ่งปลาอีไทย
นึ่งปลาอีไทยคือ
เออนึ่งปลา
Yeah I คิดถึงตุ๊กตาคิดถึงตุ๊กตา
ราคายางก็ลงแล้ว
ฮะ
ว่าราคายางก็ลงแล้ว
Oh,
เออ
okay, you are my best friend.
อันนี้กำลังรีวิว
Okay.
เตารีดอยู่ ใน TikTok
ว่า
อืม
Yeah, you are my best friend. Okay, you are my best friend.
ลูกกินข้าวแล้วเป็น
Okay.
ยังบ่ทันได้กินข้าวเทื่อ
You told from
คิดบ่ ออกสิเฮ็ดหยังกิน
Puna is my best friend. Okay, just remember for this I is your best friend. Okay, you are is my best friend.
อีมี FC ถามว่าแม่คูณเป็นจังใดบ่บ้านเป็นจังใดแน่
ไข่เด้นะ
Oh, I don't know.
ใครแน่ใครขึ้นบ่
You overthinking.
ไข่ขึ้นแล้ว
Yeah, you are overthinking.
อีพ่อได้เฮ็ดเวียกเป็นจังใดแน่
I
FC ฝากถาม
You are overthinking. No จ้
ธรรมดาธรรมชาติ
ธรรมดาเนาะอยู่พี่ฝนตกนะฟ้าฮ้องหรือฟ้าฮ้องมานี่
า No
ธรรมชาติของสาวไร่สาวนานี่แหละ
นี่ก็ตกคือกันตกหลายมื้อนะ
เนี่ย ไข่แต่ยางอีแม่หันบ่ได้ใส่เบิดว่ะ
ตุ๊กตาถอดเตารีดแต่ว่าจะเป็นสีไหมโอ้
ใส่เมิร์ด
มอแล้วมันดับแล้ว ฮะ
ใส่หมวกเมิร์ด
ใส่บวกเบิดไข่เนาะก็กินสบายเนาะ
ก็ได้กรีดตลอดนะแต่ว่า มันก็กดยากแน่ฝนตก
I live working
อืม โอ้ยเนาะอีแม่คือหน้าไส้ปิงวิงแท้
แนวงามเนาะ
เออ ฟังก็บ่ได้ ฟังก็บ่ได้ ไทเกอร์เด้
โทรศัพท์มันงาม
โทรศัพท์งามไทเกอร์เด้อยู่หั่นว่ะ
อยู่นี่แหละเดไทเกอร์บ้านเบตุกเด้อ
สวัสดีเป็นภาษาไทยสิคะ
I just remember
สวัสดีค่ะน้องไทเกอร์ สวัสดีเป็นภาษาไทยเร็ว
สวัสดีครับจ้ะ สวัสดีครับจ้ะ สวัสดีครับแม่
สวัสดีครับ
โอ้ กู ได้แบบนั้น
I think you like.
ว่านเด้อแม่ บอก
ซูมันซูนิ้วกลางแต่สั่ง
ไทเกอร์
Yeah, you like.
นิสัยบ่ดี
มีอยากฝากบอก FC บ่เกี่ยวกับเฮา หรือว่ามีอยากฝากบอกอะ
ฝากบอก FC ว่า
แล้วมีหยังอยากบอก FC บ่
ก็
ขอบอกขอบใจ พอเขา
ครับ ถามคนคอยเอาอยู่
อีแม่เว้าไหม อีแม่เว้าเสียงดังก่อน
อันพ่อสมศักดิ์ว่าขอบอกขอบใจที่ยังเป็นห่วง แล้วก็ถามมา
โดย
ขอบอกขอบใจ FC ทุกคนนั่นแหละ ฝากอันช่วยเบิ่งอันคลิปให้นางตุ๊กแด่
<laughs>
ก็เป็น ก็คิดฮอด FC คือกันเด้อ ขอบใจหลายๆ ที่เป็นห่วง
บอกให้ FC บอกให้แม่คูณดูแลสุขภาพตัวเองแหน่เด้อ FC ก็เป็นห่วงคือกัน
ดูแลแท้ว่า แล้วพ่อสมศักดิ์เพิ่นก็เฮ็ดเวียกแทนแม่ทุกอย่าง
อันพ่อ FC ฝากบอกพ่อสมศักดิ์ว่า พ่อสมศักดิ์ต้องฮักแม่คูณหลายๆ เด้อ ดูแลแม่คูณดีๆ
เพิ่นฮักอยู่แล้ว คู่มื้อนี้อยู่ได้ย้อนกำลังใจลูก กำลังใจผัวหั้นแหละ คู่มื้อนี้
เอ้ยเนาะ หวานอ้อยต้อย แท้ได้คนเฮานี่เนาะ สิเป็นโรคหยังกะย่าแม่เนาะ สิเป็นหยังกะย่านะแม่เนาะ คันกำลังใจคือสิ่งที่สำคัญแฮง
แม่หันสู้มาได้ทุกมื้อนี้ย้อนกำลังใจลูก กำลังใจผัว ทุกคนให้กำลังใจแม่ แม่ก็เลยมีเหื่อมีแฮง สู้ต่อโลกได้
โอ้ย น้ำตาสิไหล เว้าหวานแท้ FC บอกว่า อันเฮาเว้าในคลิปว่า เฮาเว้าว่า อ้าว อ้าว เน็ตหลุดบ่ทุกคน เน็ตอีแม่บ่ดีบ่ เลยว่าเน็ตองตุกอะ เบิ่งทรงนี่น่าจะเป็นเน็ตอีแม่แหละนี่ เน็ตบ่ดี สงสัยเน็ตแม่คูณเบิดชัวร์ เบิ่งเด้อ โทรใหม่เด้อ
Latin Latin Latin.
อ๋อ
Latino Latino
น้องตุ๊กโตขึ้น ตาน้องตุ๊กจะแบบ ตาแบบคมๆ มาก FC มีหลายๆ คนเห็นบอกว่าทำไมตุ๊กตาตาแบบเล็กแล้วคมมาก ตาเล็กคมแล้วแบบคิ้วแบบโกงๆ อะ แล้วก็แบบจมูกก็ไม่ได้แบบเหมือนแต่ก่อนเขาบอก แล้วปากคือเล็กมาก คนทักว่าปากเล็กจัดเลย ปากไม่เล็กขนาดนั้นทุกคน
Latino Latin Latino girl
แม่ไม่รับ สงสัยเน็ตแม่หมดชัวร์เบิ่งนี่
Latino baby baby
บอกได้เลยนะคะว่าตั้งแต่มาเรียนที่ไทยนะคะ หรือว่าตั้งแต่ที่ออกจากแม่มานะคะ ทุกคน ก็คือแม่โทรหาทุกวันเลยค่ะ วันละสองครั้ง สามครั้งก็มีค่ะ สี่ครั้งก็มี แล้วก็ทัก เวลาหนูกินข้าวทำอะไร หนูจะชอบรายงานแม่ตลอดเลยนะคะ เพราะว่าเพื่อความสบายใจของแม่นั่นเองค่ะ แล้วน้องเตงก็เป็นลูกสาวคนเดียวในบ้านด้วยนะคะ พ่อกับแม่ก็ห่วงมากๆด้วยนะคะ เวลาจะทำอะไรหนูก็จะชอบรายงานท่าน เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง แล้วก็เพื่อความสบายใจของตัวเอง แล้วก็เพื่อความสบายใจของแม่ด้วยค่ะ และพ่อกับแม่นะคะ ก็ยังได้ชมน้องตุ๊กอีกว่า ตั้งแต่น้องตุ๊กตามาเรียนที่ไทยนะคะ น้องเตงก็โตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะมากๆนะคะ เวลาที่แม่บอกว่าเวลาที่หนูมาเรียนที่ไทยนะคะ กับตอนที่อยู่บ้าน ตอนที่ยังไม่มาเรียนนี่คือคนละคนกันเลย แต่ทว่านะคะ การมาเรียนที่ไทยห่างไกลจากพ่อแม่นะคะ คนละประเทศเลยก็ถือว่าไกลอยู่อะเนาะ นั่งรถเป็นคืนนะคะ แล้วนั่งรถเป็นวันกว่าจะถึงที่บ้านหนูด้วยนะคะ เพราะเส้นทางที่บ้านหนูไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็บอกเลยว่าเวลาที่มาอยู่ไกลจากพ่อแม่นะคะ การดูแลตัวเองนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ฉะนั้นนะคะ หนูเองก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ตอนที่อยู่กับแม่นี่คือเวลาที่ไม่สบาย แม่จะหายามาให้กิน แล้วก็เวลาที่หิวข้าวแม่ก็จะหาข้าวมาให้กิน เวลาที่เราไม่สบายแม่ก็พร้อมที่จะดูแล เวลาไม่มีเงินแม่ก็ให้เงินใช้ แต่พอออกมาอยู่คนเดียวมาเรียนที่นี่นะคะ ทุกคน ก็ทุกอย่างต้อง เวลากินข้าวก็ต้องทำกินเองค่ะ เวลาไม่สบายก็ต้องดูแลตัวเอง เวลาที่เหนื่อยก็ต้องสู้ด้วยตัวเองค่ะ นั่นแหละ มันเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆ ไม่ค่อยแบบ ไม่มีใครดูแลนะทุกคนนะ นั่นแหละ ฉะนั้นการใช้เงินทำอะไรต่างๆ ก็ต้องประหยัดค่ะ เพราะว่าที่สำคัญคือเราไม่ได้ขอตังค์แม่ด้วยนะคะ ฉะนั้นก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีมากที่สุดค่ะ ก็เพื่อความสบายใจของแม่นะคะ เพราะว่าแม่เองก็ไม่ค่อยสบายด้วยนะคะ ฉะนั้นก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพของแม่ด้วย อะไรที่แบ่งเบาภาระท่านได้ แบ่งเบาความคิดท่านได้ ไม่ให้ท่านคิดมาก หนูก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด แล้วก็จะพยายามเรียนรู้ศึกษาในเมืองไทย เพื่อไปนำพัฒนาตัวเอง แล้วก็พัฒนาบ้านตัวเองด้วยนะคะ
บอกอีพ่อหายก่อน แน่ คักบ่
และคลิปนี้นะคะ น้องเตงก็ฝากพี่ๆ คุณลุง คุณป้า คุณน้า คุณอานะคะ ฝากอย่ากดข้ามโฆษณาคลิปของน้องตุ๊กนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กตาทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ สบายดี สวัสดีค่ะ